สวัสดีครับ วันนี้นะครับนิฮอนโมโนพามาชมนะครับรถขนสินค้าอเนกประสงค์ ตัวนี้เป็น ATEX นะครับ XG สองห้าศูนย์ ล้อแท็กนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ Honda สี่แรงนะครับอ้าวไหน Honda อะไรมาดูทำไมเขียน ATEX เขาเรียกนะเหมือนอ่าเขาจะจับมือร่วมกันนะครับ ถ้ามองดีๆโครงป้ายเป้ยนะครับ
ใช่ครับ
เป็น Honda ทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับ
เครื่องยนต์อยู่ที่สี่แรงตัวนี้นะครับ ขายไปเท่าไหร่ ขายไปหรือยัง ขายไปแล้วนะครับคันนี้ ขายไปในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น สภาพกิ๊บๆอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
แท็กยางถ้ามันขาดขึ้นมาหาที่ไหนได้ มาหาที่เราได้นะครับเรามีขายนะครับสำหรับลูกค้าเรานะ
ใช่ครับ
อ่า ตัวนี้บรรทุกน้ำหนักได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ แต่ ห้า องศาถึง สิบห้า องศาตามที่เขียนเลยได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ครับ
มาดูการบำรุงรักษาเลยมา น้ำมันเครื่องนะครับ อย่างแรกเลยน้ำมันเครื่องตรงนี้เลยนะครับ สีเทาๆนี่นะครับ น้ำมันเครื่องเบอร์ สี่สิบ นะครับใส่ไปใส่ไปแล้วมันจะมีเลทวัดด้วย อันนี้น็อตถ่ายนะครับน็อตสีน้ำเงิน อ่าน็อตถ่ายนะครับ เออเมื่อกี้หาไม่เจอ
อืม
อ่า อันนี้มาอัดอีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> อ่ะน้ำมันเกียร์นะครับ คือตัวนี้เลยฝาดำนะครับ เบอร์ เก้าสิบ นะครับ อันนี้คือเลทวัดสีแดงนะครับ เลทวัดคืออะไร เวลาเราใส่น้ำมันไปปุ๊บให้มันไหลออกรูนี้คือพอนะครับ
ครับ
น็อตถ่ายจะอยู่ล่างสุดนะครับน็อตสีแดง อ่า ตัวนี้จริงๆการบำรุงรักษาก็มีประมาณนี้นะ แล้วก็มีอีกนิดหน่อยก็คือคาบูนะครับ ตรงนี้เป็นคาบู โช้คนะครับ โช้คในกรณีสตาร์ทยากนะครับ ดันขวามาตามลูกศรเลย โช้คปุ๊บสตาร์ทติดดันกลับด้วยนะครับ
ใช่
ฮะ
ใช่ฝั่งนี้
เออซ้ายไปหมดแล้ว อ่า ดันมาทางซ้ายนะครับ ในกรณีสตาร์ทยากครับ สตาร์ทติดดันกลับนะครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้เป็นก๊อกน้ำมันนะครับ อันนี้ดันมาทางขวาคือเปิดนะครับ ดันมาด้านซ้ายปิดนะครับ ในกรณีเราไม่ได้ใช้นานๆนะครับ ดันมาด้านขวาสตาร์ทเครื่องจนดับนะครับ เป็นการถนอมคาบูเนาะ
ครับ
จะได้ไม่ต้องล้างบ่อยๆนะครับ แล้วก็ด้านบนมีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นคันเร่งนะครับ เร่งเครื่องแค่นั้นแหละนะครับ กำซ้ายเลี้ยวซ้าย กำขวาเลี้ยวขวานะครับ ใช้งานได้ง่าย แล้วก็มีตรงนี้ อันนี้คือการสั่งทำงานนะครับ
ตัวตึงสายพานนะคะ
อ่า ตัวตึงสายพานนะครับ สวิตช์นะครับ on off มีเขียนแล้ว ปิดเปิดนะครับ
ก็ชุดเกียร์
อ่า แล้วก็เกียร์นะครับ มีหนึ่งถอยหลัง แล้วก็เกียร์สองนะครับ มีอยู่สามเกียร์เท่านั้น
สองเกียร์ด้านหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ
อ่ะ แล้วข้อดีของอันนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับฝากระบะข้างสามารถเปิดได้นะครับกว้างแคบนะครับยืดได้
ยืด
อันนี้เขาใส่มาเป็นไม้เราไม่ได้เอาออกให้นะครับถ้าลูกค้าไม่พอใจก็เอาไปเอาออกเองได้
ครับ รื้อออกได้นะพี่ ก็เป็นเหล็กธรรมดาเลย
ใช่ครับ
แต่ข้างล่างมันก็จะมีรูโบระหว่างที่เรายืดกระบะออกนะคะ
อ่า อ่าถูกต้องครับตรงระหว่างตรงนี้ก็จะมีเป็นรูนะอ่าอันนี้เขาเลยเอาไม้ปิดมามาดูการใช้งานเลยครับอย่างแรกนะครับเปิดออนนะครับถ้าไม่ได้สตาร์ทมา ก็โชคด้วยแต่อันนี้เราสตาร์ทมาแล้วก็ไม่ต้องโชคก็ได้นะครับดึงสตาร์ทเลย อ่าเกียร์หนึ่งนะครับสั่นใส่ซ้ายสุดนะครับ กลัวร่วงแล้วก็อ่าอันนี้เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งกำซ้ายนะครับอันนี้กำด้านซ้ายเลี้ยวซ้ายนะครับ กำขวาเลี้ยวขวานะครับ ถอยหลังใส่ตรงกลางนะครับเขียนอยู่ตัว อาร์ นะครับใส่ถอยหลัง เกียร์สองมันจะร่วงไหม ไม่รู้
ไม่ร่วง
อ่าไม่ร่วงนะครับโอเค เสียวเสียว เกียร์สองนะครับอันนี้เป็นเกียร์สองอันนี้ยังเร่งไม่สุดนะอ่าเร่งสุด ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถคันนี้ไม่มีดำเอ้ยมีดำด้วยนี่หว่า
มีน้ำเหรอ
เออมาดูมาพี่ นิวไม่เห็นเมื่อกี้ จะร่วงไหมวะเนี่ย ดำนะครับก็ง่ายๆเลยเราแค่ดันตัวนี้นะครับแล้วก็ยก
ดับมือนะครับ
ดัมมือนะครับใช้มือยกดัมนะครับดันแล้วก็ยกได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ ATEX XG สองห้าศูนย์ นะครับใครสนใจตัวนี้ หรือว่ารุ่นใกล้เคียงกับตัวนี้นะครับสามารถ ดูได้เลยอย่างแรกนะครับมุมบนขวามือ มีอยู่นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับแล้วก็ ไลน์ Face นิฮอนโมโน ภาษาไทยนะครับหรือว่าถ้าอยากพิมพ์ง่ายๆขวามือชื่อคลิปมีสามเหลี่ยมชี้ลงนะครับกดหนึ่งครั้งมีรายละเอียดรายละเอียดคลิป เด้งลงมานะครับลิงก์แรกจะเป็นลิงก์รถขนสินค้าอเนกประสงค์ทั้งหมดเลยส่วนลิงก์ถัดมามีทั้ง Facebook และ ไลน์ นะครับสามารถกดกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ